สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลยนะคะ เมื่อคืนนี้หยุดพัก หยุดพักค่ะ แต่น้องอุ๋งอิ๋งพักอยู่บ้านนะคะ อยู่ที่ศรีสะเกษเมื่อคืนนี้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวครูชุจะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้น้องก็ดูไลฟ์สดนะคะ กับยายไรนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โห แสนแตกค่ะ เมื่อคืนนี้แสนแตกนะคะ ครูชูก็ร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยนะคะ คะแนนค่ะ คะแนนนะคะ โอ้โห เมื่อคืนนี้นะคะ ยังไม่ทันถึงปิดฤดูกาลเลยนะคะ น้องก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ แปดแสน เป็นที่เรียบร้อย และคิดดูสิคะว่าวันปิดฤดูกาลน้องจะไม่ถึงร้านได้อย่างไร ยังไงก็ถึงร้าน เพราะมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบคอยต้อนรับนะคะ น้องตื่นมาเมื่อเช้านี้นะคะ โอ้โห เงินหมื่นมาเยือนนะคะ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ บ้านฮักทั้งหลายอยู่ต่างแดนนะคะ ก็มอบคะแนนให้ สามหมื่น บาทเมื่อคืนนี้นะคะ หรือวันนี้ โอ้โห เมื่อคืนนี้เป็นที่ประทับใจมากเลยนะคะ กินอะไรกันอีก กินจุ้มจิมหรือหมูกระทะนะคะ ที่น้องชอบนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็นั่งล้อมวงกันนะคะ และหลังจากนั้นเมื่อคืนนี้น้องก็ไปเลยอะไร อ๋อ ไปส่องหาจิ้งหรีดค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องนะคะไปกับแม่หน่อยพ่อเอกนะคะ ไปส่องหาจิ้งหรีดกัน ก่อนที่จะไปหาจิ้งหรีด เดี๋ยวมีเรื่องเมาท์มอยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แม่ฮักนะคะ แม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้ขับรถมาหาอุ๋งอิ๋งนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ มองเห็นบ้านอยู่นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอีกนิดเดียวเองนะคะ ขับรถไม่รู้อีท่าไหนนะคะ ลงไปข้างทางค่ะ แล้วพ่อเอกก็มาดูว่า เอ๊ะ ลงไปได้ยังไงข้างทางนะคะ คันนาก็สูงสูงนะคะ รถไม่เป็นอะไรเลยค่ะ คนก็ไม่เป็นอะไร แต่รถตกลงไปข้างทางลึกด้วยนะคะ ตรงคันนาลึกมากเลยนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดนะคะ ก็บอกว่าเพราะบารมีน้องอุ๋งอิ๋งช่วยไว้นะคะ แม่ฮักคนนี้ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านน้องแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ขับมาอยู่ดีๆแล้วค่ะ ตกไปข้างทางนะคะ ซึ่งเป็นร่องคันนาลึกด้วยค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รับประทานกันหมูกระทะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปหาจิ้งหรีด คนที่หาจิ้งหรีดได้นะคือน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ได้มากที่สุดเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ และเนี่ยครูชูยังบอกแล้วปาฏิหาริย์เกิดนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบนะคะ ที่พ่อโจแต่งเพลงให้อีหลานะคะนะเขาเรียกว่าเพลงนี้ละค่ะ โอ้โห เป็นที่รันทดนะที่เขาบอกว่านะคะ อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็บอกว่าจบดราม่าวันนี้มีแต่แสงตะเวนจ้า เพลงนี้ละค่ะ โอ้โหนะคะ ที่บอสโจเป็นคนแต่งให้น้องนะคะ ร้องเพลงนี้เป็นชีวิตจริงเลยนะคะ มาจากหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ จากหอบฝันมาหลังฮ้านก็มาเป็นเพลงน้ำตาอีหลาน้อย เพลงนี้ละค่ะ โอ้โหนะคะ ที่น้องร้องมาทีไรน้ำตาคลอบนเวทีทุกครั้งเลยนะคะ มันเป็นชีวิตจริงของอีหลานะคะ ขนาดอุ๋งอิงเจ็บท้องนะคะ เจ็บท้องมากๆเลยนะคะ พ่อก็ถามว่าเป็นยังไงอีหลาไหวไหมนะคะ น้องก็บอกว่าไหว แต่ถ้าน้องไม่ขึ้น พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จะว่าอย่างไร เจ้าภาพจะว่าอย่างไร น้องมีสิทธิประดิษฐ์สูงมากนะคะ ขนาดตัวเองเจ็บท้องนะคะ ยังต้องขึ้นเวทีนะคะ นี่แหละค่ะ ความเป็นผู้นำของอีหลาน้อยนะคะ วันนี้แหละค่ะ ที่ขึ้นไปนะคะ ที่น้องไม่สบายนะคะ แต่น้องก็ขึ้นไปร้องเพลงจนจบเลยนะคะ จนน้ำเพลงเพลงนี้แหละค่ะ น้ำตาอีลอยอีหลาน้อยนี่แหละค่ะ ทุกวันนี้ก็ได้ประมาณ ห้าล้านวิวนะคะ เพลงนี้นะคะ ซึ่งบอสโจเป็นคนแต่งกันออกมาจากใจกันออกมาจากความรู้สึกเลยนะคะ ที่บอกว่านะคะ อุ๋งอิงวันนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณนะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพลงนี้แหละค่ะ ไปหาฟังกันได้นะคะ เพราะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเพลงหนึ่งนะ มีตอนจบนะคะ ที่บอกว่าจบรามาวันนี้มีแต่แสงตะเวนจ้า นะคะ นี่แหละค่ะ ไปหาฟังกันได้นะคะ น้ำตาอีหลาน้อยนะคะ เพลงนี้นะคะ เป็นวันครบรอบที่น้องอุ๋งอิงนะ ที่น้องอุ๋งอิงขึ้นมาร้องเพลงและบอสโจเป็นคนแต่งให้อีหลานะคะ แต่งจนจบเพลงเลยนะคะ บอสโจนี่ก็เก่งนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิงให้ฟังนะคะ และวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เกิดพายุฝนกระหน่ำที่บ้านน้องอุ๋งอิงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ และคืนนี้ก็ไปทำการแสดงที่ศรีสะเกษห่างจากบ้านน้องอุ๋งอิงประมาณ เจ็ดกิโลนะคะ คืนนี้นะคะ และขณะนี้แหละค่ะที่ครูชุรายงานได้สดอยู่นะคะ ประมาณทุ่มกว่าเนี่ยแหละค่ะ ประมาณทุ่มกว่าฝนก็ตกลงมาที่บ้านน้องนะคะ ทั้งพายุฝนนะคะ ลมก็แรงพายุก็แรงนะคะ พัดข้าวของปลิวกระจายเลยค่ะ ตกที่ศรีสะเกษตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะหยุดแล้วล่ะค่ะ ตกแรงมากเลยนะคะ ที่ศรีสะเกษนะคะ พ่อเอกบอกว่าร้อนมาก ร้อนมาหลายวัน พ่อเอกก็บ่นนะคะ ว่าร้อน ร้อน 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 ร้อนมาหลายวัน วันนี้เทวดานางฟ้านางสวรรค์ก็ตกลงมาเลยค่ะ กระหน่ำเลยนะคะ แต่น้องชอบนะคะ ไม่ใช่ไม่ชอบ เพราะคืนนี้น้องบอกว่าจะไปจับหาอะไรรู้ไหม หาอึ่ง <laughs> น้องจะไปหาอึ่งอีกนะคะ วันนี้ครูชุกมาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้องให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไปทำการแสดงนะคะ ก็พักวงค่ะ พอพักวงนะคะ น้องก็มีกิจกรรมทำตลอดเลยนะคะ กลางวันน้องก็ฝึกซ้อมร้องเพลงนะคะ พอดีมีครูบาสนะคะ ก็ไปอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ ครูแล้วก็ครูชูก็เห็นน้องนะคะ ฝึกพัฒนาตัวเองตลอดเลยนะคะ ร้องเพลงนะคะ ฝึกซ้อมร้องเพลงนะคะ ไม่หยุดเลยเวลาว่างนะคะ ส่วนแม่หน่อยก็ทำพวทำอะไรนะคะ ทำอะไรกันก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ช่วยกันนะคะ ขนาดนะคะเมื่อคืนนี้มาลัยโอนนะคะ มาลัยคะแนนนะคะ มอบให้น้องก็ยังให้ผู้อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะ เขาบอกว่านี่แหละค่ะ รักไม่มีข้อแม้นะคะ รักน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีข้อแม้นะคะ แต่ละคนที่ไปอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งรอบตัวรอบข้างนะคะ ก็ได้มาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบด้วยนะคะ เป็นที่ประทับอกประทับใจเลยนะคะ ขนาดวันที่หยุดพักผ่อนทุกคนก็ช่วยกันนะคะ แกะมาลัยบ้าง ทำมาลัยบ้างให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ฝึกซ้อมเพลงนะคะ ไม่หยุดเลย พัฒนาตัวเองมาตลอดนะคะ ครูชูก็มาเล่าเรื่องความเคลื่อนไหวของน้องนะคะ ว่าปรากฏการณ์เป็นอย่างไรบ้างที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พอช่วงพบพบค่ำใช่ไหมคะ ก็มีนะคะบรรดานะคะ บรรดาเขาเรียกว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆท่านแล้วก็มารวมตัวกันนะคะ อย่างคำมอสนะคะ แล้วก็น้องปอมแปมนะคะ หลายๆท่านพ่อการชัยก็อยู่ที่นั่นกันนะคะ ทุกคนก็รวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะคะ ฝนก็ตกลงมานะคะ เพื่ออะไรล่ะคะ เพราะว่าวันนี้คืนนี้ก็เล่นไม่ไกลจากบ้านน้องก็คือประมาณเจ็ดกิโลเองนะคะ ทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่นั่นนะคะ สนุกสำราญกันเต็มที่เห็นแล้วก็ประทับอกประทับใจนะคะ ว้าหมดเวลาอีกแล้วแป๊บเดียวเองครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชูด้วยนะคะ คลิปนี้ครูชูขอลาไปก่อนนะคะ จะไปไหน โอ้ จะรีบหนีฝนค่ะ จะรีบหนีฝน จะรีบวิ่งไปที่ศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ